เดินลงสู่สนามนะครับ
มาดู line up นะครับของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าถิ่นนะครับเมืองทองยูไนเต็ดมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้มาเยือนนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันเลยนะครับ
เกมเริ่มครับ คืนกลับไปให้กับผู้รักษาประตูเลยครับอามินเกรม จักรพันธ์เปิดโด่งเข้าไปจับบอลได้นิติพงษ์ซัดลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์แต่ว่าล้ำหน้าครับ
บอลมาครับโอ้โหตรงนี้นี่
วิทย์ลากมาเปิดลูกนี้เข้ามาแล้วยิงโอ้โหไปติดบล็อกโอ้โหลึกมาโหม่งโดยเอเวอร์ตันโอ้โหบินปัดได้ครับอามินเกรมแทงต่อให้ปกเกล้าปกเกล้าต่อไปที่ธีรศิลป์แดงดาลูกนี้ซัดมาเรียบร้อยเลยครับแต่ล้ำหน้าอีกครับ โอ้โห ปกแต่หลัง
เก้านะครับ ที่ไหลมาครับแล้วดูธีรศิลป์ยิงครับ
ไปนะครับธีรศิลป์
นั่นแหละครับก็ยืนยันครับเส้นแดงนะครับเป็นเส้นล้ำหน้าของฝั่งเกมบุกนะครับ
เอาละครับลูกนี้หลุดมาปุรเชษฐ์ปุรเชษฐ์เข้าขวายิงฉลับแล้วก็ซ้ำอีกทีโดยเมวินแต่โดนบล็อกไว้ครับโดยเอเวอร์ตัน เอาครับขอกันสั้นๆมา ปกเกล้าให้ยะคุโดริแตะเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วซัดลูกนี้โอ้โห บอลเปิดเข้ามาทูรานมงโอ้โหโดนปัดได้แล้วจะไถเข้าไปแล้วซัดลูกนี้โอ้โหชนคานโอ้โหยังไม่ได้ครับเมืองทองพัดมาสเตราเข้าขวาลองยิงลูกนี้โอ้โห ยังสวยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจอห์นแพทริกสเตราทำประตูให้กับเมืองทองขึ้นนำนะครับ
นาทีที่ห้าสิบเจ็ดของเกมนะครับเมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำจน
เดี๋ยวต้องดูครับ
อืมว่าจะ เช็คจังหวะที่ มือเนี่ย ไปดึงทางลุ่งรัตน์นะครับมือ
ตัดสินใจว่าไม่ให้ครับ
อืม
เมืองทองไม่ได้ประตูนะครับ เลือกใครเลือกไหลมาให้กับเมวินแล้วซัดโอ้โห มันโขกออกมาได้โดยสรวิทย์แต่สวนไม่ได้ครับลูกนี้หยอดมาอีกทีนึงก็แรงออกหลังไปแล้วพุทธศิลป์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ